วันนี้ชวนทุกคนมาทำตัวพวงกุญแจใบไม้น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ใช้ไหมน้อยมากแล้วก็ใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ ไหมพรมที่ใช้นะคะก็จะเป็นไหม 4 ply soft รุ่นนี้นะคะ เนื้อนุ่มถักง่ายเส้นไหมไม่แตกนะคะ ใช้ไหมแค่นิดเดียวเองก็คือ 1 พวงนะคะ ใช้ไหมแค่ประมาณ 3 กรัมนะคะ ม้วนนี้ 100 กรัมนะคะ ได้เยอะเลยถ้าซื้อไป 1 ม้วนเนาะ แล้วก็เข็มโครเชต์ก็จะใช้เป็นเบอร์นี้นะคะ ก็คือ 5/0 หรือว่าขนาด 3 มิลลิเมตรค่ะ เริ่มจากการทำโซ่ขึ้นมานะคะ 8 โซ่ค่ะ แถวที่ 1 จะถัก 7x นะคะ เริ่มที่โซ่ที่ 2 คือข้ามโซ่แรกไปนะคะ ถัก 1x ลงไปทั้ง 7 หลักเลยค่ะ 3 4 5 6 แล้วก็ 7 แล้วเราจะถักโซ่ 3 โซ่นะคะ 1 2 3 แล้วก็ถัก 1x ลงใน 5 หลักนะคะ เริ่มที่หลักนี้เลย 1 2 3 4 5 แถวที่ 1 ก็เสร็จแล้วนะคะ แถวที่ 2 นะคะ ก็พลิกงานแล้วถักโซ่ 3 นะคะ 1 2 3 เราจะถัก 1x ลงใน 5 หลักโดยที่จะถักที่ห่วงหลังห่วงเดียวนะคะ ก็คือห่วงที่อยู่ไกลตัวเราเนาะของหลักแรก ได้ 1x แล้วก็อีก 4 หลักนะคะ 2 x ที่ 2 x ที่ 3 x ที่ 4 x ที่ 5 มาที่ตัวของห่วงโซ่ตรงนี้นะคะ ตรงมุมเราจะถัก 1x ลงไป แล้วจากนั้นก็จะถักโซ่ 3 นะคะ 1 2 3 ตรงนี้มันจะเป็นส่วนของปลายของใบไม้นะคะ ถัก x ลงในห่วงโซ่เดิม แล้วก็ต่อด้วย 1x นะคะ ลงใน 5 หลักเลยค่ะ โดยที่จะถักที่ห่วงหลังห่วงเดียวนะคะ ของ 5 หลักต่อไป 1 2 3 4 5 ต่อไปแถวที่3นะคะ ก็จะพลิกงานแล้วถักโซ่3เลยค่ะ 1 2 3 ต่อด้วยถัก 1x ลงใน6หลัก โดยที่จะถักที่ห่วงหลังห่วงเดียวนะคะ ก็เริ่มที่ ห่วงหลังของหลักแรกนะคะ แล้วก็ถักไป6หลักเลย 1 2 3 4 5 6 แล้วจากนั้นก็ที่ปลายของใบไม้นะคะ เป็นตัวของห่วงโซ่3ที่เราถักไว้ เราจะถัก 1x ลงที่ห่วงโซ่ แล้วก็โซ่3ต่อนะคะ x ลงที่โซ่เดิม จากนั้นที่ด้านนี้ก็จะถัก 1x ลงใน4หลักค่ะ โดยที่ถักที่ห่วงหลังนะคะ 1 2 3 4 ก็จะเสร็จการถักแถวที่3แล้วนะคะ จากนั้นแถวที่4ถึงแถวที่8ก็จะทำซ้ำเหมือนแถวที่2และแถวที่3ค่ะ เพื่อนๆก็ไปถักต่อจนถึงแถวที่8เลยนะคะ พอถักเสร็จแล้วก็จะออกมาแบบนี้นะคะ เราก็จะเกี่ยวไหมผ่านห่วงแล้วก็ตัดไหมได้เลยค่ะ ดึงไหมออกนะคะ แล้วก็จะทำมาอีกชิ้นหนึ่งด้วยแพทเทิร์นเดียวกันเลยนะคะ ก็จะได้เป็นใบไม้2ชิ้นแบบนี้ค่ะ มาทำตัวของผลไม้กันนะคะ ทำง่ายๆเลยก็ทำห่วงไหมพรมขึ้นมาก่อน แล้วจากนั้นก็ถักโซ่ขึ้นมา4โซ่นะคะ 1 2 3 3 แล้วก็4 เราจะถักลงในโซ่แรกเลยนะคะ ก็คือพันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ แล้วก็แทงเข็มลงในโซ่แรกนะคะ เกี่ยวไหมผ่านขึ้นมาค่ะ เกี่ยวไหมผ่าน2ห่วงแรก ทำซ้ำนะคะ พันหัวเข็ม1ครั้ง แทงเข็มในโซ่แรก เกี่ยวไหมผ่านขึ้นมาค่ะ แล้วก็เกี่ยวไหมผ่าน2ห่วงแรกนะคะ ทำอีกครั้งค่ะ พันหัวเข็ม1ครั้ง แทงเข็มในโซ่แรก เกี่ยวไหมผ่านขึ้นมานะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมผ่าน2ห่วง จากนั้นนะคะ ก็เกี่ยวผ่านทั้ง4ห่วงเลยค่ะ แล้วก็ถักโซ่3นะคะ 1 2 3นะคะ ถักเลื่อนห่วงลงในโซ่แรก ถักเลื่อนห่วงในโซ่แรกอีกครั้งนะคะ เราก็จะได้ตัวของผลไม้มาแล้ว1ลูกนะคะ แบบนี้เนาะทำอีก1ครั้งทำซ้ำแบบนี้อีก1ชุดนะคะ ก็ถักโซ่ขึ้นมา3โซ่นะคะ1 2 3แล้วก็ทำซ้ำแบบนี้อีกนะคะพันหัวเข็ม1ครั้งแทงเข็มลงเกี่ยวไหมผ่านขึ้นมาเกี่ยวไหมผ่าน2ห่วงพันหัวเข็ม1ครั้งแทงเข็มลงเกี่ยวไหมผ่านขึ้นมาเกี่ยวผ่าน2ห่วงแรกพันหัวเข็ม1ครั้งนะคะแทงเข็มลงในช่องเดิมเกี่ยวไหมผ่านขึ้นมาเกี่ยวไหมผ่าน2ห่วงแล้วก็จะเกี่ยวไหมผ่านทุกห่วงบนเข็มเลยนะคะ โซ่3นะคะ ถักเลื่อนห่วงลงในห่วงโซ่ช่องเดิมแบบนี้เราก็จะได้ตัวของผลไม้ขึ้นมาแล้วนะคะแบบนี้เลย จากนั้นนะคะเราจะเชื่อมติดกับใบไม้นะคะเอาเข็มออกจากตัวของห่วงก่อนเนาะแล้วเอาใบไม้มาประกบกันนะคะให้ตัวของด้านถูกบีจะให้ฝั่งนี้นะคะเป็นด้านถูกฝั่งถูกเป็นแบบนี้เนาะขึ้นด้านบนทั้ง2ชิ้นเลย เนาะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะสังเกตที่ตัวของแถวแรกจะออกมาแบบนี้อันนี้จะเป็นด้านหลัง แบบนี้นะคะแล้วก็จะแทงเข็มจากด้านหลังขึ้นมา แบบนี้เนาะแทงที่ตัวด้านบนของใบไม้แล้วเราก็มาเกี่ยวห่วงของตัวผลไม้นะคะผ่านไปด้านหลังเลยนะคะ แบบนี้เนาะ เราจะให้ตัวของด้านนี้นะคะด้านนูนๆของผลไม้เป็นด้านบนนะคะหันขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราก็จะ เกี่ยวไหมนะคะผ่านห่วงเลย จากนั้นก็ถักโซ่ต่อขึ้นไปเลยนะคะเป็นโซ่ยาวความยาวก็ตามที่ต้องการเลยนะคะจำนวนโซ่ตรงนี้ไม่ต้องนับก็ได้แค่ถักไปเรื่อยๆให้ได้ความยาวของโซ่ตามที่ต้องการนะคะบีจะถักอยู่ที่ประมาณ35โซ่ค่ะ พอได้โซ่ยาวตามต้องการแล้วนะคะก็จะแทงเข็มลงไปในช่องตรงของตรงกลางตรงนี้เลยของตัวผลไม้เนาะแล้วก็แทงทะลุไปที่ช่องด้านบนของใบไม้ทั้ง2ชิ้นเลยนะคะ จากนั้นก็ถักเลื่อนห่วงเนาะก็คือเกี่ยวไหมผ่านขึ้นมาแล้วก็ผ่านห่วงบนเข็มนะคะ เนาะ ตัดไหมค่ะ แล้วก็เกี่ยวไหมนะคะผ่านทั้งสองห่วงบนเข็มดึงไหมออกนะคะได้มาแล้วนะคะกับตัวของพวงกุญแจใบไม้แบบนี้เนาะจะเอาไปห้อยกระเป๋าหรือว่าจะติดกับพวกพวงกุญแจต่างๆก็สวยงามนะคะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปโครเชต์ใครๆก็ทำได้สวัสดีค่ะ